นี้ผมเองครับ สิ่งกี่มือเนาะ ไม่บอกอะไรขี้เกียจ เดี๋ยวทำไมภาพมันไม่บอกเนี่ย แต่ตอนภาพมันมาก่อน ก็กลับสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะวันนี้จะมาเล่นอารีนากันนะอารีนาเล่นอารีนา Ep2 บีเขายังเหมือนเดิมนะทุกคน เอาตัวอะไรไปดี ดีไป เอาตัว นี้ไป ใช่เอาตัวนี้ไป แล้วเราก็จะเอาโทนันไป ตัวนี้ เราลองเปลี่ยนเซตกันดูมั้ง กดนี้เวลานี้ เดี๋ยว มันปัด ตกปล่อยแล้ว นะครับทุกคน คิดว่าแบบนี้ไหวไหมทุกคนยิงไปปักน้ำ ตอนนี้น้องหนามของเรา ตัวนี้มันเหมือนตัวใบบัวเลยที่มันเป็นแมวที่มันวางใบบัวแล้วเอาวางแมวเข้าไป คือมันเหมือนนะ ที่มันแมวร่างกายมันจะชัดแต่เขานำเราไปแล้วครับทุกคน มันต้องมีหนามสูงกำลัง ด้านบนมันจะไหวไหมนั่นน่ะ เงินไหลมาที่มา ทำไมเงินมันเยอะจังเลยวะ ยาอันติไม่ได้ช่วยอะไรเลย แทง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  เฮ้ยเด็กเปรตมา เด็กเวียนมาเด็กเวียนมาเด็กเวียนมา นี่ดิ สู้จนกูจะตายแล้วเนี่ย มันจะมากับผมอะไรกันมาเนี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอีหยาก็น่าเฉยเลย ชนะได้อย่างหวุดหวิด โอ้ โคตรชนะได้อย่างหวุดหวิด แต่แบบนั้น ในสุดเกมก็เลเวล3เลยใช่ไหม โอ้สนามที่ทุกคนมาล่ะเราปะทะกับใครเนี่ยเพราะ อาชีพไม่ออก ชื่ออะไรไม่รู้ตั้งชื่อแบบ โคตรมั่ว แต่ดูโคตรมั่วเลยเอาไปเติมไป ตอนนี้เอ้ยมันเปลี่ยนจากไอ้ลูกที่มันเป็นสีทองมาเป็นสีเงินแล้วว่ะเฮ้ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ เป็นเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่แหละ มีคนบอกว่ากระสุนมันจะเปลี่ยนด้วยโอเคมันเปลี่ยนจริงๆด้วย เยชี่ยิงแรงขึ้น เยชี่ ไม่ได้พูดอะไรเลย กระสุนรู้สึก damage แรงขึ้น เขานำเรานะ เจอว่า ดูดิ ไอตัวนี้ไม่ต้องใช้เลยทุกคนเลเวลหนึ่งอยู่มันยัง ไม่ค่อยตีแรงเท่าไหร่ ฝั่งเขาน่าจะมีมิ้นแน่นอนแม่ง ฝั่งเขาน่าจะมีมิ้นแน่นอนครับทุกคน เขานำเราแบบโคตรเยอะ อะไร เตรียมไม่ได้เลย เขาไปแสนแล้วแต่ดูเรา เฮ้ยไอเตี้ยมาไอเตี้ยมา กูได้ยินเสียง ใช่ไหม เอาวะ โอ้โหไม่มีกี่ตัววะเนี่ย ไม่นะโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ว่าแหละเขามีมิน ว่าแล้วว่าไงเขาก็ต้องมีมินแน่นอน โอเคไม่เป็นไร คนแล้วถ้าเราเปลี่ยนจากไอ้น้ำ ไอ้บงชอยกลายเป็นต้นฟัน ต้นน้ำ เราอย่าประมาทคู่ต่อสู้เราเกินไปถ้าเขาอยู่นิ่งเนี่ยเขากำลังเก็บตังค์ซื้อตัวอื่นอย่างเช่น ปืนใหญ่เป็นต้น แต่เขาไม่ทำอะไรเลย ไม่คิดจะทำอะไรเลย เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว อ้าวแล้วไม่ใช่ติดเลย ไม่เป็นไรเพราะตัวสปีโต้นั้นมันจะมาตรงนี้พอดี จำได้ว่ามันจะมาเลนบนใช่ไหมเนี่ยมันจะมาเลนนี้ใช่ไหม จะเลือกแค่วางโทมัสดัก ได้พอแล้ว อันติ เฉียมันมาแล้ว ไอ้พวกซอมบี้หน้าตูดมันที่อยากกินพืชผักสวนครัว ไปยิงแล้วไปยิงกันมั่วแล้ว เฮ้ยตรงนั้นยังไม่มี จะเดินทำความเร็วให้ได้ดีที่สุด เออไม่อาจจะอันติไม่ทัน โอเค วันนี้มาเร็วหน่อยเพราะ จะอัดไอ้นั่นลงถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ